ผู้หญิงทุกคนต้องการเสื้อผ้าที่สวยงามเพื่อประดับตัวเอง ทำให้ตัวเองดูสง่างามและมีเสน่ห์มากขึ้น นี่คือเสื้อเชิ้ตเก๋ที่คุณควรมีไว้อยู่ในครอบครอง ไม่ว่าจะไปช้อปปิ้ง หรือเข้าร่วมกิจกรรมต่างๆ ก็สะดวกมาก
เสื้อเชิ้ตแขนยาวแบบหลวมๆที่มีดีไซน์ไม่สมมาตรนี้ เป็นเสื้อที่ฉันใส่อยู่บ่อยๆในช่วงนี้ มันสวยจริงๆ เนื้อผ้าทำจากผ้าฝ้าย สบายและระบายอากาศได้ดีมาก ใส่แล้วไม่รู้สึกถึงความอึดอัดเลย ไม่ว่าจะทำงานหรือตอนพักผ่อน ก็ได้รับความสบายสูงสุด มันยังมีดีไซน์ไม่สมมาตรที่โดดเด่น สามารถแสดงความเป็นตัวของตัวเอง และรสนิยมของคุณ ทรงหลวมยังช่วยซ่อนพุงได้ดี ไม่ว่าคุณจะเป็นสาวอวบหรือสาวผอม ก็สามารถใส่ได้อย่างมั่นใจ สิ่งที่ทำให้ฉันประทับใจที่สุดคือดีไซน์คอปกโปโล ไม่เพียงแต่เรียบง่ายและสง่า ยังทำให้เส้นคอดูสวยงามมากขึ้น เผยให้เห็นถึงกระดูกไหปลาร้า และแผ่นหลังที่งดงามของผู้หญิง แสดงให้เห็นถึงความโรแมนติกแบบผู้หญิงอย่างเต็มที่ เป็นเสื้อที่ต้องมีสำหรับฤดูร้อน เสื้อตัวนี้ทำด้วยความประณีตคุณภาพยอดเยี่ยม ไม่เกิดขุยหรือสีตก ไม่ต้องกังวลว่าใส่ไม่กี่ครั้งแล้วจะใส่ไม่ได้อีก เชื่อฉันเถอะพอคุณใส่มัน คุณจะต้องชอบมากแน่นอน อย่าลังเล รีบคลิกลิงก์ด้านล่างเพื่อซื้อเลย